ยังไง ไม่รู้เราชิวก่อนนิ่งนอนใจใครยังไงไม่รู้ไม่สนใจ ฉันเข้าไปแต่มีจุดหมายในหัวใจ ที่มุ่งไปวันหนึ่งเราจะคว้ามาข้างกายให้เหนือเกินกว่า
เป็นวันที่กลุ่มคนที่มีแต่ความฝันอยากจะสร้างหนังดีๆให้กับวัยรุ่นยุคใหม่ได้คิดได้มีหนทางในการดำเนินชีวิตใหม่เนี่ยทำให้เขาสามารถเดินไปได้ในทางที่ต้องการตามฝันได้มากยิ่งขึ้น
วิตให้เต็มที่อย่าไปกลัว มีแต่ความสนุกสนานที่อยู่ในหัว ใช้ชีวิตแบบ on tour ไปทั่ว มีจุดหมายเป็นของตัวแต่อยากลั่วของกูบ้าง Yeah เที่ยวไปวันวันวัยรุ่น baby yeah we love to have fun love to make love and love to get drunk said I love to make love and I love to get drunk so what's up ปกติ can't sit and stay still cause I be chasing my mills trying to close deals วันหนึ่งเต็มไปด้วยคิวแต่วันเนี้ย แค่ขอ
สวัสดีครับทุกคนครับที่มาให้กำลังใจเวกับแบงค์แล้วก็ทีม Choice คู่ซี้ดีแต่ฝันครับ
เวครับข้างบนนี้ผมเห็นภรรยาคนหนึ่งแล้วนะครับและที่เหลือนี่มีใครบ้างครับเนี่ย
ก็เพื่อนๆไทเทครับแก๊งไทเท
เอาแก๊งไทเทส่งเสียงเลยไทเท
ครับ Choice คู่ซี้ดีแต่ฝันนะครับ วันที่ 14 นะครับ ก็อย่างที่บอกอะครับ หน้าหนังคือเด็กสองคนที่มีฝันแล้วก็ไม่ยอมทำมันสักที จนถึงมันสายเกินไป แต่สำหรับหลังบ้านนะครับ เวกับแบงค์มีฝันครับ ก็คือเราก็ลองผิดลองถูก แล้วเราก็คิดว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของเรา นะครับ ที่จะ ทำหนังเรื่องต่อไปครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Choice คู่ซี้ดีแต่ฝันครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไง ไม่รู้เราชิวก่อนนิ่งนอนใจใครยังไงไม่รู้ไม่สนใจ ฉันเขา